จะจุดนะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนก่อนก็ได้
จะจุดดิ
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
จุดคอนโดครับ
จุดคอนโด ไอ้นี่บาร์ไหนจุดคอนโดเนี่ย
บ้านรองครับ
บาร์รองใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมบาร์รองนะครับตัวนี้
อาชีพคือบาลองครับ
อาชีพที่บาร์รองเลยใช่ไหม
ปลูกนอกได้ครับ
ใช่
ผูกนอกได้
ใช่
ใช่ครับแต่ว่า
อืม
ผูกรอบไม่ค่อยได้ผูกจะตั้งบาลองส่วนมาก
ใช่
อืมบาร์รองนี่กี่กี่ไฟแล้วตัวนี้
ตัวนี้
ห้าไฟต์ได้ครับ
ห้าไฟ
ใช่ครับ
ชนะหมดเลยปะ
มีแพ้มาสองหนนี่จะ
แพ้สองหน
ใช่ครับ
อืมชนะมาสามหนแต่สนามล่าสุดนี่นานยัง
ก็
แพ้นานยัง
นานแล้ว
ประมาณสองเดือนเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณสองเดือนนะครับอืม
วิ่งตะปามครับแต่สะดุดล้มครับ
อ๋อเหรอโอ้โหสะดุดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับสะดุดล้ม
เออ โอ้เสียดายเนาะเสียดายเสียดายเสียดาย
ครับ
อ่ะเอาละทางโน้นอ่ะ อ่าอ่าอ่านี่วัวที่ไหนไม่รู้วัวซื้อจากไหน
อันนี้
เอามาจากตะแปะตะแปะหามาให้
ถามเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
ไม่
ตัวนี้มาจากจากจากเหนือเหมือนกันครับ
จะ จ่าแปลหมดเลยไอ้วัวเหนือ
ใช่
อืม
คือนั้นมามาที่เราเห็นนะคือเขามาตั้งขาแล้วไป
โอ
เขามาตั้งขาแล้วเขาเขาวิ่งดีครับวิ่งชูตัวเดียวเลยครับเป็นบาลองครับแล้วเขาเตะ
้ เหรอ
เตะนอกเตะอะไรด้วยครับ
เหรอ
เตะเตะ
ใช่มีมีโกงมานอกครับ เห็นแล้วชอบเลยครับ
อืม อ๋อ
ไม่ไม่เตะตีนสูงไม่เตะตีนเตี้ย
โอ้ตีเตี้ยเกียร์เกียร์เงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เตะเตะเตี้ย
เตะตามขาล่าง
อืม
เตะตาขาล่าง
เตะตามปาก
เออเรามันเข้าใจเล่นเนาะมันเข้าใจวัวเนี่ย
ครับ
เออ เออถ้าเตะสูงก็ดีเนาะถ้าเตะเตี้ยก็ดีนะวะนะ
ใช่ครับ
เออใช่เตะสูงมันจะค่อมไปเลยอะ
เตะเตะเตะไม่ให้ตั้งตัว
เออเตะไม่เตะเตะให้หลุดอ่ะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วชอบแล้วก็เลยจัดมาเลยครับ
จุดคอนโด อืมหาตัวไหนต่อ เนี่ยตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย ที่ตอนที่นั่งคุยกับ ก็อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
น้องข้าวเต้าครับ
นวลกอเตาครับ
นวลเขาเต่านะครับตัวเนี้ยเนี่ยบาลองเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยบาลองตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ที่เจ้าขึ้นทำเนียบโบราณผลงานก็เป็นไงบ้างตัวเนี้ย
ไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
ไม่เคยแพ้ใครสิบกว่า
ไม่เคยแพ้ใครเลยกี่รอบเอ้ยกี่กี่กี่ไฟกี่ไฟ
สิบกว่า สิบกว่าไฟต์ได้ครับผมตั้งมาตั้งแต่เล็กๆเลย
ตั้งแต่เล็กแต่รุ่นเล็กเลยใช่ไหม
ใช่ครับสิบกว่าครับ
อืมสิบกว่าเลาะอยู่กว่าไฟอ่ะไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
สนามล่าสุดนี่นานเนี่ย
ทางใต้ครับ
ทางใต้ครับ
ลานบ้านใหม่
บ้านใหม่อื
ใช่
ใช่ครับ
มกี่รอบกี่รอบ
ทางใต้แค่
สิบสิบกว่ารอบครับ
สิบกว่ารอบ
โอ้เร็วเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ตอนนั้นนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ช่วงก่อนจะ
ก่อนจะโควิดก่อน
ช่วงก่อน
ก่อนที่หยุด
จะหยุด
โควิดนะครับ
ก่อนโควิด
ตั้งสองร้อยสี่สิบห้ารอบ
อู้
ชนะ
ชนะอู้ อู้ไม่เบานะครับเนี่ยเนี่ยโอ้ พอสมควรนะครับตัวเนี้ยนะ
ใช่
อืมอืมอืมอายุเท่าไหร่อายุวัวเนี่ย
อายุประมาณ
อายุตัวนี้
ห้าปีป่ะประมาณห้าปีเนาะ
ประมาณ
ประมาณห้าเนาะ
ใช่ครับประมาณห้าปี
ใช่ครับ
อืมลูกเกิดที่ไหนนะตัวเนี้ย
ที่ที่นี่นะครับที่บ้าน
อ๋อลูกเกิดอ๋อลูกเกิดที่นี่นะครับท่านผู้ชมผมก็ลืมไป ลูกเกิดที่นี่ว่าที่บางรามก็มีไม่เหล่าวัวลานเนาะ
ใช่ครับ
เออลูกเกิดตัวนี้ ไอ้แม่เขาอยู่ในคอกไว้ตอนนี้แม่เขาอะ
มีอยู่ในข้อ
อยู่ในข้อกครับ
แม่แม่เขายังอยู่ใช่ไหม
โยครับ
เลอเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปชม นะครับเดี๋ยวไปชมแม่เขานะครับเนี่ย
เออเป็นน้องเป็นน้องลูกยอดครับ
มีหกตัวเนี่ย น้องลูกยอดที่ว่าเสียไปเนาะ
ใช่ครับใช่
อืมน้องลูกยอดนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ว่าสร้างชื่อให้บางรามเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย อืมอืมอืมน่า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 ติดตามมากนะครับตัวเนี้ย
ครับ
กำลังรุ่งเลยนะครับตัวเนี้ยถือว่ากำลังรุ่งเนาะ
ใช่ครับ
อืมรุ่นรุ่นกลางรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
ตอนนี้ยิ่งใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่เนาะ รุ่นใหญ่นะครับน่าน่าน่าติดตามนะครับรุ่นใหญ่ อืมอืมอ่ามีตัวไหนหมดยัง
ตัวนี้ตัวครับตัวนี้ก็สร้างชื่อมานาน
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
นี่นี่นี่ก็สร้างชื่อมันใช่ไหมตัวนี้
แล้วครับ
ใช่ครับ
นี่ชื่ออะไร
ชื่อชื่อไลท์ครับกดไลค์ครับ
อ่ากดไลค์เลยเนาะชื่อ
ครับ
ใช่
กดไลค์ชื่อไลค์อ่ะนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะผมตั้ง
เนอะ
ใช่ตั้งบาลองก็ยัง
บาไหนบาไหน
บาลอง
ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับบานอกก็ปลูกได้
ไม่เคยแพ้ใครนี่กี่กี่ไฟต์เนี่ย
ได้บ้านเราตั้งมาไอ้ตกมาใส่ไฟจัง
ใช่ไล่ไฟครับ
ใช่
ประมาณเท่าไหร่
โอ้โห
ประมาณ ยี่สิบได้ไหมครับ
ตั้งตั้งมาตลอดแล้วตอนที่จะมีพวกนี้ผมมา
ก่อนจะมีดังลูกแก้วชุดนี้ตั้งมาก่อน
แล้ว มาก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
โอ
ก่อ้น ก่อนจะมาตั้งตัวนี้ด้วยตัวนี้ใส่ขานอยู่ตอนนั้นน่ะ
เลยแต่แต่นี่วางบ่ารองไว้แล้ว
ใช่ใส่ขาน ใช่ครับ
เคยเคยผูกนอกคืนหนึ่งผูกสองคนนะครับผูกหลานเพชรเสร็จแล้วก็ชนะ
สองลานครับ
เฮ้ย
แล้วก็ไปผูกลานก็ชนะครับ
ผูกลานทางใต้
โอ้
ใช่สดๆนะครับ
เสร็จแล้วก็
โอ
ขึ้นมาผูกลานทาง้เพชรต่อผูกสองลานติดเลยครับ
โอ้
ชนะทั้งสองลานเลยครับ สมัยสดๆในนุ่มๆ
ยี่สิบกว่าไฟต์อ่ะ
ใช่
ใช่ครับตอนตัวเล็กๆกับผูกสองลาน
อืมแล้วพอโตมานี่เป็นไงบ้างผลงาน
ก็ตั้งบาลอง
เลยก็ตั้งหลงมา
ล่าสุดก็ยังตั้งทำรองครับ
เลอ
ครับ
วัดไทยนาเดินได้
แล้วแล้วตอนที่เขาโตรุ่นขึ้นมาเล่นรุ่นกลางนี่เขาเขาชนะประมาณกี่กี่ไฟต์
ชนะเยอะครับ
เยอะเยอะมาก
เยอะใช่ไหม
ใช่พอจะมีพวกตัวน้อยๆอย่างเงี้ยครับมีเข้ามาก่อน
ใช่ครับ
คือเขาเป็นหลักเขาพูดง่ายเขาเป็นหลักในบาร้องอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ โหนะครับตัวนี้จะขึ้นทำเนียบโบราณอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
เพราะตัวนี้เป็นมันเป็นน่าจะเป็นลูกเกิดของทางการ
เป็นลูกเกิดช่างกันใช่ไหม
ใช่ครับลูกเกิดช่างการช่าง
ใช่ครับ
อืมลูกเกิดช่างกันจำเนาะ อืมนี่ได้ได้มาตอนอายุวัวเท่าไหร่
อันนี้ได้
มันนี่ซื้อมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะซื้อทางบ้านก็ซื้อกันมามามาเล่นกันอยู่อ่ะ
วัววัวซ้อมใช่ไหม
อ่า
ได้ครับ
ใช่
ล้อมาเล่นอยู่
อ๋อเราไปซื้อวัวซ้อมมาเพื่อไง
ใช่
ใช่ครับ
โอ้เขาก็เล่นกันอยู่แล้วเราก็ไปเล่นนะครับ
อื มนี่ก็ได้มาตั้งแต่ก่อนโควิดได้ป่ะเพื่อนเนี่ย
ใช่ได้มา
ใช่ครับก่อนครับ
เออก่อนโควิดอ่ะนานแล้วที่บอกว่ารุ่นแรกๆอ่ะ
แรกๆตัวนี้
โอ้
ก็ ลูกมันเยอะแล้วแหละ
ใช่
เออ
ประมาณเจ็ด
อู้แต่ยังสดอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับ
อู้แต่ดูลักษณะเขายังสดมากเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย
ไอ้บาหลองนี่
ยังสดอยู่เลย
กระต่ายวิ่งมาไล่กระต่ายอ่ะ
เลอ
ใช่ครับ
เสียงไม่เห็นว่าหลองจะเต็มหลองจะนอนอ่ะป้า
วิ่ง วิ่งมาหัวจะนอนนะครับ
เลอ
เรียก
เลอ
ล่าสุดนี่เป็นรอง้เป็นรอง
โอ
ล่าสุดที่วิ่งวิ่งไปลองห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับ
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
เลอแล้วกลับมาชนะได้อ่ะ
ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
โอ้ โอ้ไม่เบานะครับเนี่ยเนี่ยไม่เบาเลยตัวเนี้ย โอ้โห รูปร่างเขาดีด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ได้เลยครับตัวเนี้ย
นี่เป็นเจ้าเจ้ากระดูกผลงานตามที่แรงอ่ะที่ที่แรงอยู่ที่จะเห็นชัดเจน
อืม โอ้
ดูพระกมาว่าเกาหลัง
โอ้เนาะ
ครับ
ปลากระมาเต็มเลยเลยมั้งตัวเนี้ย
โอ้โห เยี่ยมเลยครับตัวนี้
มีอืม เต็มคอกเลยใช่ไหมเฉพาะตัวเดียวเนี่ย
ใช่
โอ้ยี่สิบกว่าไฟไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเนี่ย
ก่อนก่อนที่จะ
บาลองอะ
ตั้งก่อนเขาไม่ได้ไม่ได้มีพระกมาพระกมาเพิ่งมามันชุดหลังๆแต่ว่าชุดหลังๆก็คือว่ามาตั้งชุดหลังๆก็อย่างไรขึ้น
อ่าเขา
โอ้
ใช่
ได้เรื่อง
เขาเพิ่งมานิยมพระกมาครูกันเมื่อไม่นานมานี้เองครับ
เออเมื่อเมื่อไอ้ก่อนโควิดหน่อยมาหน่อย
ใช่
ใช่
เนี่ยถ้าการซื้อเอาลูกแก้วมาเนี่ยตรงปากกมาเป็นเรื่องปากกมาเลย
อืม โอ้โหนะเนี่ยเป็นตอนเนี้ยวัวลานบาลองรุ่นใหญ่เลยเนาะ บาลองรุ่นใหญ่ ยี่สิบกว่าไฟต์อ่ะ นะลูกเกิดชะอำเนาะชะอำลูกเกิดที่อยู่ลูกเกิดที่ชะอำ อืม แล้วเคยไปดู เคยเคยไปดูพี่น้องเขาไหม
ไม่เคยผมไม่ได้ตามเลย
ไม่เคยไม่เคยครับไม่
ไม่ได้
นี่นี่นี่จ่าแปะอีกไหมเนี่ย
เคย
ไม่ใช่อันนี้มาจาก
ไม่ไม่ใช่จ่าแปะ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ เด็กทั้งนี้
อ๋อเด็กเด็กแถวบ้าน
อ่า
ใช่ครับ
เด็กแถวบ้านเขาแนะนำมา
ใช่
ถ้าเขาแล้วเขาเอามาเล่นเนี่ยเล่นเพราะว่ามันขยับโตหน่อยเขาก็ไม่มีชุดเล่น
ใช่
อืมเขาก็เลยก็ทางนี้ก็เลยซื้อมา
อ่าแล้ว
กลายเป็นเก่งไปเลยเนาะ
ครับ
ใช่
แต่ที่ตามเราคือตามเราไอ้ตัวนี้ตัวเดียวตามเราไอ้ไอ้จุด
อืม
ตามตามแม่ตามตามตัวเรารู้แล้วรู้
ไอจุดคอนโดเนี่ยเหรอ
ไม่จุดเจนนี่ตัวเล็กครับ
เอาจุดจินนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะที่ตามเราจุดจินนี่
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปเห็นแล้วน้องน้องมันเราไปไม่ทัน
อืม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  โอ้
น้องอยู่
ก็บอกอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมวัวลานทีมงานบางรามนี่นะ เน้นเน้นวัวคานนะครับแล้วคานก็ไม่เบาด้วยครับคานแรงอ่ะเพราะว่าเขาบอกว่าว่าคานแรง
ใช่ ใช่
น้อง
พอสมควร นะครับ
บอกว่า น้อง
เจอ ถ้าเจอวัวนอกที่สองไม่ถึงนะมีสิทธิ์มีสิทธิ์โดนวีอ่ะพูดง่ายผมบอกอย่างนี้เลยนะถ้าวัวลานก็พูดกันเนาะถ้าซ้อมไม่ถึงอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
วัวนอกต้องถ้าไม่มั่นใจนี่ก็โอ้มีลุ้นอ่ะ
ครับ
มีลุ้นมีลุ้นอ่ะว่าจะแพ้จะชนะ นะเพราะว่าคานที่นี่แข็งมากนะครับคานแข็งคานแข็งพอสมควร นะครับนะครับ มีตัวไหนอีกไหม ไอตัวที่หลุดไปเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ที่นั่นชื่อ
ดังยอดธง
ดังยอดธงครับ
อืมดีไหมตัวนั้นนะ
โอ้โหตอนนั้นเก่งมาลงที่เด่นเลยครับ
ครับ
เลอโอ้
บ้านเราที่เด็ดเหมือนกัน
พอดีท่านผู้ชมมันหลุดไปแล้วอ่ะไม่ไม่เห็นเลย มันหลุดไปเข้าป่าไปแล้วตัวตัวกำลังหนุ่มเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
สี่ขวบแล้วมั้งนั่นนะ
เนี่ยเราเลี้ยงมาคู่ไปถึงที่
เลี้ยงมาเนี่ยรุ่นๆเนี่ยเลี้ยงมาซื้อมาซื้อมาหลังไอ้นี่ซื้อมาตั้งตัวตัวนี้เท่าหัวเข่าเอง
เลอ เลอ
ตัวนิดเดียวเองครับ
เออ
ใช่ครับ
เสียดายไม่เห็นท่านผู้ชมมันไปแล้วครับมันหลุดอ่ะผู้ชม
ซื้อน่องหางน่องตะกรวด
เออ
ซื้อหอยโนดหอยตะกรวด
อ๋อเหรอ
เห็นซ้อมมัน
เอามาเอามาซ้อมเที่ยวเดียว
อืม
ซ้อมแล้วซื้อเลย
เห็นซ้อมคนหนึ่งครับซื้อเลยครับ
ผลงานก็เป็นไงบ้างอะ
ก็
บาลองบาลองผลไง
บาลอง
กี่ไฟกี่ไฟ
เราเพิ่ง
ตั้งมา
บาลอง
จะเริ่มตั้งตั้งแต่พอผมตั้ง
สาม สี่ไฟต์ได้สี่ไฟต์แพ้ไฟต์เดียว
แพ้ไฟเดียวอื
ใช่ครับ
ม
แต่พอ
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
จะแพ้ได้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับบาลอง
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม
เป็น
ใช่
ใช่ครับเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม รู้สึกความจะตัวเล็กเนาะเล็ก ประมาณไอ้
ได้ตัวเท่านี้ครับ
จะเท่านี้นะครับรุ่นใช่ครับ
ตัวเท่านี้เนาะ อืมอืมอืม
จะเล็กกว่าตัวนี้หน่อย
เออเล็กกว่าเล็กเล็กกว่าตัวนี้หน่อยอย่างเล็กกว่าหน่อยก็เผลอเท่าไอ้ไอ้ไอ้จุดเนี่ยจุดจินเนี่ย
ใช่
ใช่ครับก็เล่นอยู่ชุดเดียวกัน
เท่าจุดจินเนี่ยเออเล็กเนี่ยเท่าตัวสองตัวเนี่ย
ใช่ครับเขาเล่นอยู่ชุดเดียวชุดนี้ครับ
ชุดนี้อ๋อ
ชุดเที่ยงนี้นะครับ
อืมอืมอืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
พูด
มันมันอยู่ไกลไหมตัวนั้นแอบไปถ่ายได้ไหม
ไอ้น้องไอ้ดอกอยู่ข้างในตรงนู้นนะครับไม่ไกลครับเป็นคอกห่างใหญ่
อ๋อมี
เข้าไป
อยู่ในคอกใช่ไหม
นะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
เดินไปตั้ง
ไอ้ด่างไอ้ด่างอะไรตัวนั้นที่ด่างนั้น
นางยอดธงครับ
ได้ยอดทง
ด่างยอดธงเนาะชื่อด่างยอดธงนะครับท่านผู้ชมตัวที่เด็ดตัวหนึ่ง มันหลุดไปนะครับท่านผู้ชมมันมันหลุดไปตอนที่
ได้กูให้แล้วแหละ
กำลังจะเตรียมถ่ายนี่นะครับมันหลุดไปก่อน
ครอบห้อง
นะเขาตกใจผมนี่แหละไม่ตกใจใครหรอกกำลังกำลังเก็บภาพอยู่ก็พอดีเขาหลุดไปเลย
<laughs>
นะครับก็ประมาณนี้เนาะทีมงานนี้
ใช่
นะครับ
มันวิ่งแบบ เต็มมันวิ่งเต็มตีของมันครับ
เต็มตีเต็มที่เลยดิ
ถ้าเกิดอยู่ชุดเล็กมันวิ่งไม่พอมันครับ
อืมเอานี้นะครับคือด่างยอดธงเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ตัวที่ผมได้เกริ่นไปแล้วท่านผู้ชมที่บอกว่าหลุดเนี่ยให้ให้พอดีมีทีมงานไปจับมานะครับ เนี่ย
ครับ
เนี่ยนะครับด่างยอดธง เนี่ย เป็นเป็นเหล่าที่ไหนนะ
มันไปกวด
น้องน้องน้องตะกวด
ใช่
อืม
ไปโน้ต
อืมของเสโนตใช่ไหม
โน้ตต้องไปกวด
โนตน้องตะกวด
ใช่
อ๋อนี่ได้ได้มาตอนอายุวัวเท่าไหร่
อายุนี่
ไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงขวบเลยครับตัวเล็กมากครับ
อ๋อตั้งแต่ลูกแอร์เลยใช่ไหม
ได้มาเท่าเท่าไอ้นวลสันแดงครับ
อ๋อเหรอ
เล็กกว่านั้นอีกครับ
อืมอืมอืมเขาจะตกใจนิดนึงอะท่านผู้ชมเมื่อกี้เขาหลุดไปก็ตกใจผมนี่แหละตัวเนี้ย กำลังสดมากๆเลยเนาะอาอายุวัวประมาณเท่าไหร่ตอนตอนเนี้ย
ใช่
อายุประมาณสามขวบ
เออสามขวบกำลังสดเลยเนี่ย
สามขวบ ใช่ครับ
โอ้นี่ก็เล่นเล่นเล่นรุ่นกลางเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับในกลาง
โอ้
ยังตั้งมันตั้งหัวไม่ไม่เขาไปจนมันจะไปอยากให้มันตั้งหรอก รู้ว่าจะเอาไว้ในขาเนี่ยเขาเกิดไปดูให้แข็ง
ให้แข็งก่อนให้กระดูกแข็งอ่ะถึงจะออกมา
ให้ให้แข็งให้แข็งแรงไปเลยครับ
เอาไว้แขนชุดได้ใหญ่
อ๋อที่จะไล่ชุดนี้เกษียณไปอ่ะ
ใช่
ใช่
เอาตัวนี้เอามาเสริมมันจะเอามาแทน
ใช่
ใช่
เออ
แข็งแรงก่อน
โอ้ รูปร่างสวยมากท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ เขาเขาเล่นกี่ไฟเลยนะ ที่ที่เล่นบาบาลองบาบาลองกี่ไฟแล้ว
ประมาณสี่
มาลองประมาณ
ประมาณ สี่ไฟต์มั้ง
สี่ไฟ
สี่ไฟห้าไฟอะครับ
ใช่ครับแพ้แพ้มาหุ่นแพ้มาไฟต์ใช่ครับร้อยกว่ารอบ
สี่ไฟฮะ แพ้มาผลนะ แพ้นานยังแพ้เนี่ย
แพ้แพ้
เฮ้ย
แพ้ตอนลาน
แพ้คนแทงเหรอ
ลานลานบางเกตครับ
<laughs> เลย
ใช่ครับ
นานยังนานยัง
ก็
ในขนาดนั้น อันนั้นแหละคนแทงขา
คุณ
คนแทงไม่เคยแทง
อ๋อเนี่ยคนแทงอ่ะนี่คนกัน
แพ้แพ้ครั้งแรกครับ
คนแทงสลับว่า
เนี่ยสลับกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แทงกี่ครั้งไงถึงได้ไปแทงอ่ะ
คนแทงขาบางหลอนครับบางหลอนสามพยาง
ไม่ไม่เราแทงกี่ครั้งที่ได้ไปแทงตัวนั้นอ่ะ
คนแรก
คนแรกเออแพ้เลย
คนแรก ใช่ครับ
<laughs> เอาสองมือสองมือ
โอ้คนแรกแพ้ก็อะไร
เออเออคนแรกก็เลย พาแพ้ไปเลยเอาไปเลยลองมือเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ทดสอบทดสอบ อืมอืมกำลังสดจากที่บอกเนาะ อืมอืม
เอาคนแข็งเอาคน
คิดคิดว่า จะเอาลง บาบารองบานอกอีกนานไหมจะเอาวางไว้ประจำเลยอีกนานประมาณกี่ถึง
ไม่นานครับเนี่ยก็ใกล้
สัก
ต้นปีหน้านี่แหละ
จะถึงคิวแล้วครับถ้าสมมติว่าหลานยังเล่นอยู่เนี่ยน่าจะตั้งไปแล้วครับ
อ๋อ อืมพร้อมที่จะลงไอ้บารองบาบาบารองให้เป็นหลักกับพูดง่ายๆเนาะ
อ่า
โอ้
มีบาหลองเป็นหลัก
อืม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  โอ้นี่แหละครับ ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับน่าติดตามมากอย่างที่บอกเมื่อกี้กำลังสดเนาะ กำลังสดกำลังสดเลยนะครับเนี่ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับวัวลานของทีมงาน อ่าบางรามสามพระยาชะอำนะครับ เดี๋ยวไปชม แม่เหล่าวัวลานของบางรามนะครับ ซึ่งคัดแล้วนะหกตัว
ใช่ครับคัดไปแล้ว
คัดแล้วหกตัวแล้วไปดูแม่ของไอ้อะไรนะ
แม่ไป
แม่ของล้วนเขาเตาครับลูกยอด
เออนวลเขาเต่ากับลูกยอด นวลเขาเต่าบาลองตัวเก่งในที่คือตำเนียบท่านผู้ชม แม่ของนวลเขาเต่า
เนี่ยแม่นี้ครับ
นี่
อ๋อเนี่ยแม่ของนวลเขาเต่าเลยเนี่ย
ใช่
ใช่
อืมนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ ลูกลูกยอดเป็นตัวแรกหรือตัวตัวตัวที่เท่าไหร่
แล้วก็
ตัวแรกเลยครับ
ตัวแรก
ตัวแรกเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ ไอ้ไอ้นวลเขาเต่าเนี่ยตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สองป่ะ
ตัวที่สอง
ใช่ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
อืมตอนนี้เขามี นอกจากไอ้นวลเขาเต่าแล้วมีตัวไหนอีก
มีน้องครับน้อง
ก็มีมีตัวเมียครับ
ทีนี้ตัวเมียตลอดเลย
น้องมีหลายตัวที่เป็นตัวเมียหมดเลยครับ
ตัวเมียหมดเลยเหรอ
ไม่ยอมให้ตัวผู้ไม่ล่าสุดก็ตัวเมียครับ
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่ครับล่าสุดอยู่ข้างนอกตรงนี้นะ
อ๋อเหรอ
อยู่อยู่ในคอกนึงครับ
ที่ดังยอดดอกนะครับตัวเมีย
เนี่ยเดินเนี่ย
อ๋อเนี่ยกำลังเดินมาเนี่ย
ใช่ครับนี่ก็ตัวเมียใช่
ตัวเมียอีก โอ้เสียดายเนาะ
ครับ
โอ้มันได้จะสลับสลับให้มั่งเนาะ
ใช่
ใช่
กลายเป็นตัวเมียหมดเลย
ข้างล่างก็เป็นตัวเมียหมดเลยครับ
ใช่ครับตอนหลังเป็นตัวเมียติดๆเลยครับ
เออ โอ้เสียดายนะครับเนี่ย แม่ของนวลเขาเต่าหรือแม่ของลูกยอดอ่ะ
เนี่ยชุดเกี่ยวก็เนี่ยเนี่ยแต่ได้เห็นไหวๆนี่ชุดเกี่ยว
อืม <coughs> ไหนตัว
ตัวน้องตัดแดง
นี่เหรอ
เนื้อสันแดงครับ
ม้วนสันแดงเนี่ยครับทีเด็ดตัวนะครับ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ครับนี่ตัวนี้ครับ
ใช่ครับ นี่
อ๋อตัวตัวตะ เนี่ย
ใช่ครับนวล
นวลสันแดง
ใช่
อนาคตได้เห็นแน่นอนครับ
โอ้กระหลังสันแดงเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อไอ้นี่ลูกเกิดไปไหน
ลูกเกิดครับ
ลูกเกิดครับ
แม่เขาตัวไหน
ของตัวขาข้างใน
แม่ตัวอยู่ข้างใน
อ๋อแม่ตัวอยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ไอ้นี่ก็ซ้อมซ้อมเต็มที่ยัง
ซ้อมผมผมซ้อมอยู่ยังไม่ได้ออกการจริง
ซ้อม กำลังซ้อมกำลัง กำลังดีแล้วครับตอนนี้
กำลังดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมอืม นี่ถ้าเอาไปเล่นสนามก็รุ่นเล็กเลยเนาะ
ใช่ครับรุ่นจิ๋วอะ
อ่า รุ่นจิ๋วรุ่นเล็กได้แต่แต่เราก็รอให้เล่นรุ่นใหญ่อย่างเดียว
ใช่แล้วก็
ใช่ครับ
เอา
เล่นก็จะรับรุ่นเล็กเหมือนกันครับตอนนี้ครับ
เลอ
ใช่เพราะมีชุดจิ๋วมีชุดนี้อยู่ครับ
อืม นวลสันแดงนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแม่เขา เนี่ยแม่เขาอยู่ข้างใน เนี่ย
แล้วก็เพิ่งคลอดลูกมีน้องสาวด้วยครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นวลสันแดงตัวตัวที่เท่าไหร่
ตัวแรกครับ
นั่นแหละ ตัวแรกเลยใช่ไหม
ใช่น้องมันตัว
เอาตัวผู้น้องตัวผู้ครับ
อ๋อน้องกับตัวผู้
ใช่ครับนี่น้องมันอยู่ข้างใน
ใช่นั่นน้องมันนะแม่
อ๋อ
ไม่
เกิดใหม่อีก
อ๋อนะตัวผู้น้องนะครับนะน้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยเกินไป เนี่ยนะอันนี้เป็น ซื้อมาจากไหนไม่รู้
ไอเราป่าไอ
เราเขาแดงไอ้ตัว
อ๋อเขาแดงเหรอ
ใช่ครับตัวนวลอ่ะ
อ๋อ คุณนวลเราเขาแดงเนาะ
ใช่
ใช่ครับได้รางวัลกระแจ้มาครับ
อ๋อเหรออ๋อได้รางวัลมา
ใช่ครับเอากระแจ้ไปแข่งเขาแจกมาตอนนั้น
อ๋อไปแข่งไก่แจ้ได้ตัวนี้มา
ใช่ครับ
กลายเป็นโบราณไปเลย
ใช่ครับ
เขาเขาบอกว่าเป็นเหล่าโบราณเขาบอกไหม
ไม่เราตามไปสืบ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกใช่ไหม
ใช่
เขาไม่บอกก็หลับไปสืบตอนหลังเขาบอกว่าเราเขา
เขาเป็นเหมือนกับรางวัลแจกอะครับเหมือนเราชนะไก่แจ้มาแล้วเป็นรางวัลแจกงัวเนี่ยครับ
เออเออนั่นแหละ เออ กลายเป็นเหล่าโบราณไปเลยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วให้ลูกเก่งเนี่ยครับ
อืม ลูกกี่ตัวแล้วตอนนี้อยู่ที่นี่
ตอนนี้มีแค่ตัวเล็กตัวนี้ครับแล้วก็ใช่สองตัว
ตัวเดียวเนาะไอ้ไอ้สันแดงกับตัวนี้ สองตัวใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
มีแค่สองตัวตัวนี้ตัวผู้ทั้งคู่เลยครับ โอ้ก็น่าน่าติดตาม
ครับ
น่าติดตามนะครับอืมตัวตัวนี้แม่ของไอ้ไอ้นวลเขาเต่านี่เหล่าที่ไหนไม่รู้
เราเดิมมันเป็นเราหัวตะเข้
เราเดิม
เราหัวตะเข้
หัวตะเข้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตะเข้
อืมหัวตะเข้เพชรบุรีนะครับเนี่ยเราเดิมๆเขาอะนะนะนะ ลูกตัวเมียเขาเลยต่อจากไอ้ นวลเขาเต่าตัวเมียทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยกำลังกินนมเนี่ยตัวเมียกันนะท่านผู้ชมถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยก็โอ้โห
มันก็หลง
ถ้าเป็นตัวผู้สวยมาก
สวยสวยนะเนี่ยมันมีขาวมีด่างขาวด้วย
ใช่ครับน้องฟูหางดอกดังพาดนอกเลยครับไหลสีขา
เออ
เจ็ดแปดตัวแล้ว
ครบครับ
เออครบเลยเนาะ
เหมือน
ใช่ครับ
ตามตำราเลยอะสวยสวย
เจ็ดแปด
เหมือนเหมือนตัวพี่มันตัวพี่มันก็ด่างแบบนี้ด่างลูกยอดอ่ะ
เนอะ
ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออืมอืมอืมก็มีสองตัว ที่ว่าเราโบราณก็มี ตัวนี้เนาะตัวนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ให้เวเขาให้ลูกไป
เลยนั่นน่ะเอากายให้ได้เลย
โอ้ย เขาใกล้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้อันนี้เราที่ไหน
นี่แหละลูกมัน ป้าของมันเลย
อ๋อลูกของไอ้นวลเขาเต่าอะ
ลูกน้องน้อง
น้องน้องของอ๋อ
น้องคอยนกเขาเต่าใช่ครับ
น้องน้องน้องของนวลเขาเต่าตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อเออได้ตัวผู้ด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยให้ให้ลูกกี่ตัวเนี่ยตัวเนี้ย
จะได้ลูกสองตัว
อ๋อสองตัวเนาะ
สองตัวตัวแรกเป็นตัวเมียครับ
ก็มีตัวผู้ตัวแรกตัวเมียที่ตัวผู้เนาะ
ใช่ครับ
เออเออโอเคนะผมว่าเนาะ ดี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 เลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย
พอตัวไหนเขาว่าไม่ลูกคนงานกินกินน้อย
อืม
ก็คือแล้วก็ไม่เอา
อ๋อเออเออเออ
แล้วก็คือแม่นี่แม่นี่
คัดคัดไว้แม่คัดไว้หมดเลย
ใช่คัดแม่วัวไว้
อืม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  อ๋อนี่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 ก็ตัวหนึ่งเนาะ
อันนี้
ใช่
นี่ตัว
ป่วยครับเพิ่งหายครับ
นี่นี่ก็เราโบราณเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีข้างนอกอีกครับ
ใช่